สวัสดีครับ ชื่อฟลุ๊คนะครับ ทำงานอยู่ Puffin House นะ ก็จริงๆเป็นฝ่ายขายแหละ แต่มันมีอะไรที่พิเศษกว่านั้นก็คือ ผมเป็นคนถนัดเรื่องการแคมปิ้งเดินป่า มาก เพราะว่าเป็นสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดในกิจกรรมกลางแจ้งนะทำไมเหรอทำไมต้องต้องเดินป่าเหรอ ผมมีความรู้สึกว่าการเดินป่าเนี่ยมันได้อยู่กับตัวเอง แล้วก็ได้อยู่กับคนรอบข้าง เราได้เสพสิ่งรอบข้างได้กว้างกว่า มันเลยรู้สึกว่า เออเราเราชอบมันแล้วอ่ะเราเรารู้สึกว่า เรามีความสุขกับมัน มันไม่ใช่แค่การเดินจากตีนไปถึงยอด ความสุขระหว่างการเดินเนี่ยมันบางครั้งมันมีมากกว่าความสุขบนยอดด้วยซ้ำนะครับ เรามีทั้งความสัมพันธ์กับเพื่อน ความเหนื่อย ความสุขเสียงหัวเราะ เสียงเพลงระหว่างทางเดินเลยรู้สึกว่าเมื่อมีลูกค้าเนี่ย บางคนอาจจะแบบไม่มีประสบการณ์เลย แล้วเขาแบบอยากเริ่มเริ่มเดิน สักที่หนึ่งบางคนก็แบบไม่รู้จะไปที่ไหน ไม่รู้จะซื้อของอุปกรณ์หรือ อะไรต่างๆอ่ะยังไง คือใช่แหละมันบางอย่างอาจจะจำเป็นหรืออาจจะไม่จำเป็น แต่มันเป็นหน้าที่ของของผมครับ ที่แบบมีประสบการณ์ในการใช้ และสามารถบอกได้ว่าทำไมต้องใช้และทำไมไม่จำเป็นต้องใช้ ถ้าคุณอยากรู้ คุณสามารถทักมาคุยกับเราได้ ทุกคนในร้านมีความเชี่ยวชาญในแต่ละด้านหมดทุกคน แต่ผมส่วนตัวก็ถนัดทางด้าน การแคมปิ้งการเดินป่า แล้วก็อุปกรณ์ที่รู้สึกว่าตัวเองชอบและถนัดมากสุดก็จะเป็นอย่างก็คือทางด้านรองเท้า เพราะว่าเป็นคนชอบรองเท้าเป็นพื้นเพเดิมนะครับ ทีนี้ถ้าใครสนใจจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยน หรือว่าอยากได้ข้อมูลสินค้า อยากมาลองสินค้าเป็นๆเนี่ยทั้งนั้นเลยมาได้เลยครับที่ The Puffin House นะ ยินดีต้อนรับทุกคนเสมอนะครับ หลังจากนี้ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ ผมชื่อฟลุ๊คนะครับ ยังไงก็มาเจอกันที่ร้านได้นะครับ สวัสดีครับ